บทที่แปด บทสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เอวังเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา พาราณสียังวิหารติ อิสิปะนะเน มิคทาเยตะระโขภควาปัญจวัคคีเย ภิกขุอามันเตสิ ทเวเม ภิกขเว อันตาปภัชชิเตนะนะเสวิตัพพา โยจายังกากาเมสุกามสุขัลลิกานุโยโค หิโนคัมโมโปถุชชนิโกอะนะริโย อนันทสัญหิโก หะหิโต โยจายังอัตตกิลมถานุโยโคทุกโขอะนะริโย อะนันทสัญหิโต เอเต เต ภิกขเว อุโภ อันเต อนุปคัมมะ มัชฌิมาปฏิปทาตถาคะเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณี อุปสมยามายะ อภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ กตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคะเตนะอภิสัมพุทโธพุทธาจักขุกรณีญาณกรณี อุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อะยะเมวะอริโย อัตถังคิโกโมมัคโขเสยถีทังสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อะยังโขสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคะเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อิทังโขปะนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจัง ชาติปิทุกขา ชราปิทุกขามรณัมปิทุกขัง โสกะปะริเทวะทุกขโมทะนุ นัสสุปายาปะสาปิทุกขา อปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโข ยัมปิจฉังนะพละ ภติตัมปิทุกขังสังขิตเตนะปัจจุปาปาทานขันธาทุกขาอิทังโขปะนะภิกขเวทุกขะสมุทโยอริยสัจจังยายายังตัณหายายังปัญหา โปโนภาวิกานันทิราคะสหคตาตัตตลาตัตตัตตละตัตตลาภินันทินีเสยยถีทางกามตัณหาภวตัณหาวิภาวะตัณหาอิทังโขปะนะภิกขเวทุกขนิโรโธอริยสัจจังโยตัสสาเยวะตัณหายะ เอเสสะวิราคะนิโรโธจาโคปะทิ ปะทินิสันโคมุมุตติอนาลโยอิทังโขปะนะภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอะยะเมวะอริโย อัตถังคิโกมัคโขเสยถีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโป สัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจังติเมภิกขเวปุพเพอนุสุตเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปาธิญาณังอุทาปาธิ ปัญญาอุทาปาธิวิชาอุทาปาธิอาโลโกอุทาปาธิตังโขปะนิทังทุกขังอริยสัจจังปริเยนยันติเมภิกขเวปุพเพอนุสุตเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปาธิญาณังอุทาปาธิปัญญาอุทาปาธิวิชาอุทาปาธิอาโลโกอุทาปาธิตังโขปะนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันเต เมภิกขเวปุพเพอนุสุตเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปาธิญาณังอุทาปาธิปัญญาอุทาปาธิวิชาอุทาปาธิอาโลโกอุทาปาธิอิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุพเพอนุสุตเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปาธิญาณังอุทาปาธิปัญญาอุทาปาธิวิชาอุทาปาธิอาโลโกอุทาปาธิตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจัง ปหาตพันติเมภิกขเวปุพเพอนุสุตเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปาธิญาณังอุทาปาธิปัญญาอุทาปาธิวิชาอุทาปาธิอาโลโกอุทาปาธิตังโขปนิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจังปหินันติเมภิกขเวปุพเพอนุสุตเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปาธิญาณังอุทาปาธิปัญญาอุทาปาธิวิชาอุทาปาธิอาโลโกอุทาปาธิอิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังติเมภิกขเวปุพเพอนุสุตเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปาธิญาณังอุทาปาธิปัญญาอุทาปาธิวิชาอุทาปาธิอาโลโกอุทาปาธิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกะกาตพันติเมภิกขเวปุพเพอนุสุตเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปาธิญาณังอุทาปาธิปัญญาอุทาปาธิวิชาอุทาปาธิอาโลโกอุทาปาธิตังโขปนิทัง ทุกขะนิโรโธ อริยสัจจัง สัจฉิกะตันติเม ภิกขะเว ปุพเพ อนุสุตเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ อิทัง ทุกขะนิโรธะคามินีปะฏิปทา อริยสัจจันติเม ภิกขะเว ปุพเพ อนุสุตเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ ตังโข ปะนิทัง ทุกขะนิโรธะคามินีปะฏิปทา อริยสัจจัง ภา ภาเวตัพพันติเม ภิกขะเว ปุพเพ อนุสุตเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ ตังโข ปะนิทัง ทุกขะนิโรธะคามินีปะฏิปทา อริยสัจจัง ภาวิตันติเม ภิกขะเว ปุพเพ อนุสุตเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ ยาวะกีวัจจะเม ภิกขะเว อิเมสุ จะตูสุ อริยสัจเจสุ เอวันติปะริวัตตัง ทวาทสากาลัง ยะถาภูตัง ญาณทัสสนัง นะวิสุวิสุทธัง อโหสิ เนวะตาวะตาวาหัง ภิกขะเว สะเทวะเก โลเก สะมาระเก สะพรัหมะเก สะสะมะณะพราหมะณิยา ปะชายะ สะเทวะมะนุสสายะ อนุตตรัง สัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธ ปัญจัญญาสิง ยะโตจะโขเม ภิกขะเว อิเมสุ จะตูสุ อริยสัจเจสุ เอวันติปะริวัฏฐังวัตตัง ทวาทสากาลัง ยะถาภูตัง ญายทัสสนัง สุวิสุทธัง อโหสิ อะถาหัง อะถาหัง ภิกขะเว สะเทวะเก โลโลเก สะมาระเก สะพรัหมะเก สะสะมะณะพราหมะณิยา ปะชายะ สะเทสะเทวะมะนุสสายะ อนุตตรัง สัมมาสัมโพธิง อภิน อภิสัมพุทโธ ปัจจัน ปัจจัญญาสิง ญาณัญจะปะนะเมทัสสนัง อปาอุทะปาทิ อะกุปปาเมวิมุตติ อะยะมันติมาชาตินัตถิฐานิปุนัพพะโวติ อิทะโมมะโวจะ ภะคะวา อัตตะมะนา ปัจจะวัคคียาภิกขุ ภะคะวะโต ภาสิตัง ภาสิตัง อิ อภินันทุ อภินันทุมัน อิมัสสะมิญจะปะนะเวยะกะระนัส กะระนัสสมิง พันพัญญะเมนะเมมะมาเน อายัสมันสมโต โกธัญญัสสะวิระชัง วีตะมะลังธัมมจักขุง อุทปาทิยังกิจิสุมัทธยะธัมมังสัพพัทังสัพพสัพพันตัง นิโรธ ธัมมันติ ปวัตติเตจะ ภควตา ธัมมัสสเกภุมมาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควตา พาราณสียัง อิสิปตะเน มิคทาเย อนุตตรังธัมมจักกัง ปวัตติตัง อัปปวิต วัตติยัง สมะเนนะวา พรามเนนะวา เทวะเทเวนะวา มาเรนะวา พามุนาวาเก เกนะจิวาโลกัสมินติ ภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวา จาตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง จาตุมมหาราธิกานัง เทวนังสัทธังสุตวา ตาวตินัง ตาวติสาเทวาสัท สัทธมนุสสาเวสุง ตาวติสานังเทวนังสัทธังสุตวา ยามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ยามานังเทวานังสัทธังสุตวา ตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตสิตานังเทวนังสัทธังสุตวา นิมมาละตนะ นิมมานรตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุง นิมมานรติยังเทวนังสัทธังสุตวา ปะระนิมมิตวสวัตถีเทเวสัทธมนุสสาเวสุง ปะระนิมมิตวสวัตถิวัตตีนังเทวาเทวาสัทธมสุตวา ธัมมยกายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง อะตัมภควตาภาระณสียังอิสิปตเนมิขทาเยอนุตต รังธัมมจักกังปวัตติตังอัปปาทิวัตติยังสมาเนนะวาธัมมเนนะวาเทวนะเทวาเทเวนะวา มาเรนะวาพามุนาวา เกนะจิวาโลกัสมินติ อิติสหะ อิติหะเตนะเขนะเขนะนะเขเนนะ เตนะมุหุเตนะยายาวะธัมมโลกะสัทโธ อัพภุคัจคัจฉิ อะยัญจะทัสสะสหัสสีโลกธาตุ สังกัมปิสัมปะกัมปิ สัมปะเวทิ อัปปะมาโนจะโอลาโลโอภาโสโลเก ปาตุระโหสิ อติกัมเมวะ เทวะเทวานังเทวานุภาวัง อัทโขภควตาอาทานังอาทาเนสิ อัญญาสิวะตะโกโกทัญโย อัญญาสิวะโตตัพโพโกทัญโย อิติหิหัง ยายัสสะมะโต สะมะโต โกทัญญัสสะ อัญญาโกทัญโย เตตวะ ตเววะนายมัง อโหสีติ บทที่เก้า พุทธานุสติ อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโน สุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ บทที่สิบ ธัมมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิติ บทที่สิบเอ็ด สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิ อัฏฐปุริสปุคาราเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบสอง สักกตวา สักกตวาพุทธรัตนัง โอสภังอุตตมังวรังหิรังเทวมนุสสานัง พุทธเตเชนะโสทินา นะสันนะสันตุปัทวาสัพพังทุกขาวูปะสะเมนตุเต สักกตวาธัมมรัตนังโอทะ โอสถังอุตตมังวรัง <coughs> ปริลาหูปะสามนังธัมมเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพพะยาวูปะสะเมนตุเต สักกตวาสังฆรัตนังโอทะโอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยยังปาหุเนยยังสังคเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพโรคา วูปะสะเมนตุเต บทที่สิบสาม พระคาถาชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชตวามาลังสภาหนังจตุสจจาสพังระสัง เยปวิงสุนราสภาตันหังกราทโยพุทโธ อัทวีสตินายนายกา สัพเพปฏิทิตาไมหังมัทธเกเตมุนิสราสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโนจเร สังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพะคุณากโรทะหะ หะทะเยเม อนุรุทโธ สารีปุตโต จะ ทักขิเณ โกฏัญโญ ปิฏฐิภาคัสมิง โมคคัลลาโน จะ วามะเก ทักขิเณ สะวะเน มัยหัง อาสุง อานันทราหุลา กัสสโป มะจะ มหานาโม อุภาสุ วามะโสตะเก เกสะโต พิน พิณฑิภาคัสมิง สุริโย วัปปะภังกะโร นิสินโน สิริสัมปันโน โสภินโต มุนิปุงคะโว กุมมาภะกัสสโป เถโร มหา เส มเหสีจิตตะวาทโก โสไมหัง วัฏเนจะ วัฏเนนิจจังปิติ ทาสิคุณากโร ปุณโณ อิอังคุลิมาโลจะ อุปาลีนันทสีวลีเถรา ปัจจะอิเมชาตา นราเทติละกามะมะ เสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินะสาวกาเอตาสีติมหาเถราชิตะวันโตนิโรรสาชรันตาสีละเตสีละเตเชนะ อังคมังเขสุสันทิตารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตตาสัตตกังทัทชะคังปัจฉโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกัง ขันธมูล ปะรัตปริตัจจะ อาทานะทิยาสุตตกังอากาเสอากาเสชะทนังอาสิเสสาปาการสันทิทิตาชินานา นาวาระสังยุตตาปัตตัปปะกาลจัป ตัปปะปะการะรังกะตังกตาวาตาปิตะทิทัญชาตาพาหิรัญชัมตุปัทปัท วา อเสสาวินายังยันตุอนันตชินาเตชะสา วะสะโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธปัชชะเล ชินะปัญชระมัชฌัมหิ วิหารันตังมหิตะเลสทาปาเลนตุมังสพเพเต มหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุขุตโตสุรักโข ชินาภุภาเวนะชิปุปัมทเวลธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตะรายโยสัทธัมมานุภาเวนุภา วะปิปาลิโตจารามิ จารามิชินะปัญชเลติ บทที่สิบสี่ บทสวดพาหุงมหากาล พาหุงสหัสสมภินิมมิตสาวุธันตังคีเมขลังอุทิตโคลสะเสนามาลังทานาทิธรรมทวิตินาชิตะวามุนินโท ตันเตชะสา ภวตุเตชยมังคลานิ มาลาติเรกมะพิยุชิตะสัพพะรัตติง โครัมปนาลวกมัคคะมัทธัตถะยัคขังคันตีสุทันตวิธินาชิตะวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาราคิริงคชวรังอติอัตตะภูตังทาวคิจักสมกมัสนีวะสุธารุนันตังเมตตัมพุเสกะวิธินาชิตะวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุขิตตะคัตขะมหิทะสุทธา รุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุริมาละวันตังอิทธิพิสังขตมโนชิตะวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตตวานะกัตถมุทธรังอิวะคัพพินียาจิตจายะทุตทวัจจนังชนะกายมัชเชสันเตนะโสมะวิธินาชิตะวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายะมัตติสัจจะกวาทะเกตุงวาทาพิโลปิตมนังอติอันทาภูตังปัญญาปฏิปชลิโตชิตะวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันพระพุทธคังวิพุทธังมหิทธิง ปุตเตนะเทระพุทธเคนะทะมาปะยันโตอิทธุปะเทสะวิจินา วิวิ อิทธุปะเทสะวิธินาชิตะวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหะทิฏฐิพุทธเคนะสุทันทะหัตถังธัมมังวิสุทธิชุติมิถิภกาพิธานังญาณาคเทนะวิธินาชิตะวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐคาทายโยวาจโนทินทิเนสรเตมตันทีหิตวานะเนกะวิวิธานิจุปัฏฐวานิโมขังสุขังอธิคาเมยะนโรสปัญโยมหากรุณิโกนาโถหิตายะสัพพะปานินางภูเรตวาปารมีสภาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจะวะเชนะโหตุเมชยะมังคลังชะยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวันทโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปะราชิตะปัลลังเกสีเสปทาพิโภคะเลอภิเสเก สัพพะพุทธานัง อัคคัปปัตโต ปะโมทะติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปะภาตัง สุหุฏฐิตัง จะสุขโณ สุมุหุตโธ จะสุยิฏฐัง พรัหมะจาริสุ ปะทักขิณัง กายะกัมมัง วาจากัมมัง ปะทักขิณัง ปะทักขิณัง มโนกัมมัง ปะณิธีเต ปะทักขิณา ปะทักขิณา กัจจวา นะระภันตันเถ ปะทักขิเน ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สทาโสธี ภวันตุเต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สทาโสธี ภวันตุเต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สทาโสธี ภวันตุเต บทที่สิบห้า ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติ วิหารวาสิวิวิหารวาสินี ทูเปคะเล โพธิคะเล ตะหิงตะหิง ตาธัมมทาเนนะ ภวันตุ ปูชิตาโสตถิง กโรนเตทะวิหารมัทะเล เถราจะมัชฌามัชฌาวะนวกาจะ ภิกขโวสาระสารามิกา ทานะปฏิ อุปาสกาคามาจะเทสา นิขมาจะอิสราสัปปานะภูตา สุขิตาภวันตุเต ชลาพุชฌาเยปิจะอัฏฐสัมภสัมภาวะสัมภวา สังเส ทชาตา อัทโวปปาติกานินิยานิกังธัมมวรัง ปฏิจจเต สัพเพปิทุกขัสสะกะโรนตุสังขยัง ถาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุครา สังโฆโหตุสุมัคค สุมัคโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะเออัมเหรักขตุสัต ธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน วุฑฒิงสัมปาปุเนยามะ ธัมเมอริยปะเวทิเต ปะสันนาโหนตุสัพเพปิ ปานิโนพุทธสาสเน สัมมาทารังปะเวฉันโต กาเลเทโวปะวัสสตุ วุฒิวภาวะยะสัตตานังสัมมิทังเนตุง เนตุเมทะนิง มาตาปิตาจะอัต ตระชังนิจนิจจังรักขันติปุตตกัง เอวังธัมเมนะราชาโน ปะชังรักขันตุสัพพทา บทที่สิบหก เทวตาอุยโยชนะ ชนะคาถา ทุกขปัตตาจะนิทุกขา ภยัปปัตตาจะนิพยา โสกัปปัตตาจะนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโน เอตวา เอ เอตาวะตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมปตัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปิ ปติสิทธิยาทานังทะทันตุสัทธายะ สีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิระตาโหนตุ คัจฉันตุเทวตาคตา บทที่สิบเจ็ด สุมังคลคาถา โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาพรัมปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส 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 สัพเพพุทธาพลังปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส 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 ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดพระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอวยโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และ ธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยอวยพรให้ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวง ที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการด้วยเทอญ สาธุ